ค่ะสวัสดีค่ะเจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้องคะมื้อนี้ก็หยุดเทศกาลสงกรานต์นะคะสรงน้ำผู้สูงอายุค่ะ เดี๋ยวด้วยค่ะจะพาไปดูค่ะ เสียงจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวค่ะสรงน้ำผู้สูงอายุ ม่วนเลยค่ะ ทางนี้ก็ม่วนนะคะสรงน้ำผู้สูงอายุแล้วแล้ว ค่ะ ระดับน้ำหัวผู้เฒ่าค่ะ แล้วนี่ก็เป็นร้องเพลงเนาะค่ะเล่นสงกรานต์ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวไปเห็นแค่ดอกไม้ คัดไปที่ใส่ ฝากชื่อไว้นะคะ เอาไปวะ เอาไปวะ นี่แหละค่ะตอนนี้การร้องเพลงเล็กๆน้อยๆนะคะสรงน้ำผู้สูงอายุ จัดทุกปีค่ะ ว่า นี่แหละค่ะ สรงน้ำผู้สูงอายุ มาพี่น้อง พี่น้อง ร้องเพลงไปพร้อมนะคะ ในการทำดนตรีค่ะ มีการน้ำแจกน้ำนะจ๊ะ นี่นะคะนักร้องค่ะ นักร้อง มาพี่น้องมาม่วนนำกันค่ะ สรงน้ำแล้วแล้วก็ร้องเพลงต่อเนาะค่ะเนาะ ม่วนไปเนาะค่ะ อันนี้ก็มีการมีน้ำนะคะ เลี้ยงขนมจีนค่ะ นี่แหละค่ะ น้ำยาเป็นตาแซ่บคือหยังค่ะ ค่ะ ขนมเส้นเป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะ นี่แหละค่ะ
สนุกสนานกันต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ
ฮอดเที่ยงคืนเลยค่ะ
ค่ะ
มาม่วน
พี่น้องคะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ เริ่มนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเจี๊ยบสาวบ้านนา ขอบคุณค่ะที่มารับชม สวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะ ขนมเส้น